ทุกคนเลยนะครับวันนี้เราอยู่กันกับเกม My Restaurant นะฮะ คือ จำตอนนั้นได้ไหมใครที่ติดตามอ่ะจะได้ดูว่าตอนไลฟ์อะผมเคยเล่นช่วงหนึ่งเว้ย แล้วกูก็เลิกเล่นไป แล้วตอนนี้เนี่ยผมมาเล่นผมเล่นเงียบๆเว้ยผมเล่นเงียบๆคือไม่มีเกมเล่นเนี่ยผมเบื่อ Blox Fruits มากเลย
เกมมันตายหรือว่าไงฮะ
อืม เกมมันตายเหรอถ้ากูบอกเกมตายจะมีใครด่ากูบอกวะ
โอ้น่าจะยับอ่ะยับอ่ะ
<laughs> โดนด่าเต็มเม็ดเลยวะเลย
แบบก็บอกไปว่าขี้เกียจเล่นงั้นบอกไปแต่ว่าเบื่อเบื่ออ่าเบื่อเบื่อ
อ๋อโอเคขี้เกียจเล่นเออ มันหมดคอนเทนต์อ่ะเออหมดคอนเทนต์อ่ะ อัปเดตล่าสุดนี่มีอะไรบ้างครับ My Restaurant Slot Machine ครับ
แต่ที่ แน่ๆนี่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  โอ้โอ้หมาหมา
อะไรวะมึงอยู่ไหนเนี่ย อันนี้เนี่ยได้อะไรบ้างอ่ะ
ได้เหมือนกันเลยแต่ว่าอันนี้มัน cooldown หนึ่งชั่วโมงไง
เออเนาะ
แค่นั้นอะ
อันเนี้ยอันเนี้ย Slot Machine ถ้าเราซื้อสองอันเนี่ยมันจะ มันจะได้สองครั้งหรือว่าอะไรวะ ไม่หรอกเนาะไม่หรอก
ไม่ได้ไม่ได้มันมันมันบังคับซื้อได้แค่อันเดียว
เออ
แล้วก็นี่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 โอ้โหของดีของดี
เออนี่อันเนี้ยอันเนี้ยทีเด็ด
ใช่ใช่ได้เก้าเปอร์เซ็นต์
ก็คือสมมติว่าถ้าเกิด ถ้าเกิดเรา เป็น วี ไอ พี ใช่ไหมแล้วก็กินสามพัน เราจะได้เงินเก้าพันใช่ไหม
อืม ใช่ใช่แล้วก็แบบนี้รับคูณสองอีกอ่ะ
แล้วถ้าเกิดสมมติว่า สมมติว่าเราคูณสองอีกก็เป็นหมื่นแปดเลยเหรอ
อืมใช่
ใช่เหรอหมื่นแปดเลยเหรอ
แปดเลยเนี่ย
อ่ะฟังกูนะฟังกูนะ
เนี่ย
สมมุติว่าเราได้จากอันเนี้ยคูณสองก็ได้จากอันนี้คูณสองอีกมันจะได้บวกเพิ่มอีกไหม
ได้ได้เลยวันนี้ได้มาสามสิบห้านาทีอันเนี้ยได้ยี่สิบนาทีถ้าสมมติไอ้เนี่ยเงินคูณ คูณอะไรวะคูณสองสามอันใช่ปะจะได้สิบห้านาทีไปเป็นสามสิบห้า
เยอะเนี่ยเยอะเนี่ยเยอะเนี่ยตาหมื่นแปดเนี่ย
มันเป็นบัฟเดียวกัน
ถ้าเกิดสมมติว่าแบบเนี่ยมันมีหนึ่งมีหนึ่งมีสองแล้วก็มีนู้นสามใช่ไหมถ้าเกิดสมมติว่าแม่งแบบคูณหกอ่ะ
ไม่ได้มันไม่ได้คูณมันจะไปแบบบวกเวลาแทนอ่ะบวกเวลาคูณสองอ่ะ
ไอเนี่ยนะ
ทุกอันเลยแบบว่าเป็นสมมติเป็นแบบคูณสองก็จะบวกเวลาแทน
อ๋อ โอเคเข้าใจเข้าใจ
อืม
แล้วสรุปไอดีทำอะไรได้วะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ใครรู้นะคอมเมนต์มาใต้คลิปเลย นะ
เออความรู้ใหม่นะพวกผมก็ไม่รู้เนี่ย
คือมันเก่าแล้วแหละแต่ผมไม่ได้ศึกษาผมไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่
มีอะไรใหม่ๆ มีแต่ มันก็มีของตกแต่งแบบโอเพนอ่ะ
อันนี้อันใหม่ไหมซื้อเลยแล้วกัน
นะ อืมมัน
ซื้อสักอัน
อันนี้ด้วย
ไฟ
ตกแต่งร้าน
ซื้อสัก กี่อันดีไม่รู้ซื้อไป ต้นไม้เนี่ยว่าเท่าไหร่วะแปดร้อยเจ็ดร้อย
โนบะ
แพงอยู่วะเนี่ย ก็จริงๆเกมมันเปิดมาสักพักแล้วแหละนะแต่ว่าผมเพิ่งมาทำคลิปแรก
เห็น ผมไม่คุ้มอ่ะไอ้นั้นไม่คุ้มไม่น่าคุ้มเลย
ได้เท่าไหร่รอบละหมื่นปะ
มันสุ่มอ่ะสี่พันหมื่นหนึ่งห้าร้อยประมาณนี้
โอ้โห โอ้ขาดทุนยับ
ไม่คุ้มเลย ใช่
อันนี้เนี่ยเราเราเราจะเล่นจบตันเราจะเล่นเกมนี้เมื่อไหร่ครับ
โอ้โหบอกยากอ่ะ
เลยว่าเราแบบว่าเอาแบบให้ตันแม่งแบบตันไม่รู้จะทำหาอะไรละ
เอาไอ้สิบชั้นอ่ะสิบชั้นเต็มไปด้วยแบบ อะไรนะโต๊ะทองอ่ะอืม
ทองคำทุกชั้นเหรอโอ้โหอันนั้นอันนั้นคือแบบจุดละหมดแล้วหมดคอนเทนต์ละ
ใช่ โอเคนะคือหมดจริงๆอ่ะอืม
นี่ไงซื้อนี่ดิมึงไม่ซื้อนี่เหรอเนี่ย
ตังค์ตูตังดิเพิ่งเพิ่งทำชั้นไปเพื่อน
เจ้าไหนเจ้าไหนเจ้าไหนถ้าซื้อเจ้าไหน
เอานี้ดีกว่าจะสลัดอืม
เจ๊เท่เกินอ่ะ
อืมบาล็อกมันถูก
ห้าร้อยแล้วบัก เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวต้องซื้อหมดเลยเดี๋ยวหมดคอนเทนต์
เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเห็นเนี่ยเห็นเนี่ยเห็นนี่ปะ เนี่ย ห้าร้อยเองห้าร้อยเองสวยนะสวยนะ
เฮ้ย เฮ้ยถามจริงถามจริงจะซื้อเหรอถามจริง
เออ
เฮ้ย
เออซื้อเลย
ถ้าซื้อเนี่ยถ้าซื้อเนี่ยกูว่าซื้อนี่เด้อ
ต่อเลย
วี พี อ่ะ
วี พี มันไม่ทำแต่โต๊ะทองอ่ะมัน ซื้อมาทำไมไม่รู้
เออเนาะ วี พี ได้อะไรบ้างวะเดี๋ยวไปดูกันนะสอะไร status เพิ่มเหรออันเนี้ย State of your character อันนี้ไม่รู้ว่าใครรู้ก็เมนไว้เลยนะ อันนี้คือได้เงินทุกๆสิบห้านาที
คนพวกนี้ อืม
มีโอกาสคูณสองที่ customer จะเข้าร้านเอออันเนี้ยมีไว้ทำไมไม่รู้ได้เมื่อร้านเราโต๊ะทองหมดใช่ไหมล่ะถ้าสมมุติอะ แล้วก็ได้ชื่อ วี พี ถ้าเกิดเล่นแรกๆอะมันคุ้มเว้ยแต่ตอนนี้คือแบบไม่คุ้มว่ะ
เขาน่าจะเป็นผู้เล่นใหม่
วันนี้นะครับผมจะมารีวิวร้านคุณ จี จี โอ พี เอ็กซ์ ดี อี แซด นะครับ นี่นะครับร้านเขาก็จะประมาณนี้เลย นะฮะ
อืม
แต่ตรงนี้แม่ง
สี่ชั้น
แม่งเก้าอี้หายเลยวะมันแบ่งเลยไง
งบงบน้อยอ่ะ
เดี๋ยวเราไปดู
เขารู้ปะเนี่ยว่ามันเดินทะลุได้
อืมอันนี้ผมรู้รู้นี่ไงเอ้ยไม่น่าไม่น่ารู้ไม่น่ารู้เพราะตรงนี้เขาเว้นไว้
อืม
เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองบ้านเขาหน่อย
เห็นปะ
จัดอย่างนี้ก็ดีนะจัดอย่างนี้จะมาสี่คน
เดี๋ยวพา เดี๋ยว เดี๋ยวพาเขาแบบพาพาคนใน
เออ
YouTube ไปดูนี่ดีกว่าไปดูบ้านบ้านเราบ้านรับบ้านพวกเรา
มีวี พีด้วย เอาไปดิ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 
เพราะว่าคลิปหน้าคลิปหน้าเราจะพัฒนาแค่ไหนเนาะ
คือ
เน้นสวย
ดูในคลิปไลฟ์ครับไลฟ์เก่าคือในไลฟ์เก่าคือกูไม่มีเลยเลยเว้ยกูไม่มีเลยเลยจริงๆตอนนี้ผมก็
นี่นี่นี่รู้ไหมครับเนี่ยชุดหนึ่งเนี่ยสิบสิบล้านนะฮะนี่
ที่รวยเกินอะรวยเกินรวยเกินรวยเกิน
อย่างเงี้ย
รวยเกิน
อืม
คือคนดูอะคนดูแม่งรวยแบบพันล้านแล้วกูเพิ่งมีแค่นี้เอง เนี่ยเนี่ย
แต่ยูทูบเบอร์คนอื่นนี่เขารวยมากเลยนะไปดูมา
กูเพิ่งมียี่สิบหกล้านเออคนอื่นเขาแบบเขารวยมากอะ
เฮ้ยเอ้า เฮ้ยผมผมหลุดผมหลุด พัฒนาแค่ไหน
เออดูชั้นสองก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรหรอกมีแค่นี้ครับชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้าชั้นหกชั้นเจ็ดก็ โล่งไม่มีอะไรครับ ก็วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเคล็ดลับ เคล็ดเคล็ดลับเลยเคล็ดลับนะทำไงให้คนเข้าร้านเยอะๆนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราไปดูบ้านของคุณ ฮิ
คาริเนะครับผม
ฮิอะไรนะฮิอะไรนะ
คาริเนะ
แต่ทำไมต้องมีเอ็นข้างหลังด้วยวะ
อ่า เนะอ่ะเนะอ่ะ
มันก็กลายเป็นฮิคาริเนนดิ
เออผมก็ตกอังกฤษแหละคุณอย่าเขาอะไรมากหรอก
โอ้เศร้าอะเศร้าอะเศร้าอะ ไหนอะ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 
ผมเนี่ยครับเอฟเคยืน
ไหนอะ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 
เอ้ยคุณหลังหลังหลังเลยเลยเลย
อ๋อหลังเลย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 
เออ
เช
นี่ผม
ดโอ้โหอย่างรวย
นี่ถ้าใครก็อยากรวยก็ใช้เทคนิคนี้ได้นะครับผม
อย่างรวย เฮ้ย อะไรใครเม้นอะ บ้านผมมีพันล้านยังไม่อวดเลยครับโอ้โหอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยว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 ไม่มีไม่มีครับ
อ๋อไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะอ๋อไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์นี่ไม่คลิป
อันนี้ประมาณ เอ เอฟ เค ประมาณสามวันสองวันประมาณ
ชั่วโมงนึงเท่าไหร่ครับชั่วโมงนึงเท่าไหร่
ชั่วโมงหนึ่งผมไม่รู้อ่ะก็ ล้านประมาณล้านห้าสองล้านเนี่ยครับ
เฮ้ยรวยเกินอะจริงละชั่วโมงนึงนี่ได้เก้าอี้เลยเนี่ยโอ้โหรวยเกินอะ
ใช่ครับผม
คอนเทนต์เราในเกมนี้
เนี่ยผมเล่นเกมอื่นเดียว
คอนเทนต์เราในเกมนี้ก็คือเอาแบบเนี้ยสิบชั้นโอ้โห
ไม่ไม่ชั้นที่สิบเราเอาเป็นพีระมิดเออ
อ่ะเก้าชั้นไปโอ้โหรวยเกินอะ
ใช่กี่วันเนี่ย
ก็ ไม่อย่าเอาเป็นวันเป็นเดือนเดียว ไม่แบบอาจจะอัปเดตใหม่มาไงอาจจะอัปเดตใหม่มาในอนาคตอะไรอย่างนี้
คุณน่าจะอยู่ น่าจะอยู่ด้วยกันนานๆนะผม
ยาวครับคอนเทนต์เกมนี้ยาวครับเพราะว่าคือมันอัปเดตเรื่อยๆเกมเนี้ย
ใช่ใช่
เออก็เดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูเรื่อยๆ นะครับ
ครับผมเดี๋ยวเบื่อนะอย่าเพิ่งเบื่อนะ
อ่ะ เออไม่ไม่ไม่ทำเรื่อยๆทำเรื่อยๆเคล็ดลับมีอยู่สองอย่างก็คือถ้ามือใหม่ วางโต๊ะโต๊ะเดียวตรงกลางครับแล้วก็เอาเก้าอี้ล้อมสี่ทิศอ่ะอันนี้คือ
นี่อย่างเงี้ยอย่างนี้อย่างนี้อันเนี้ยอย่างนี้
อืมอันแรก
อย่างนี้
อ่าใช่ครับนี่เลยตามนี้เลย
โต๊ะทุกโต๊ะนี่มีค่าเท่ากันนะครับผม
นะ คือจริงๆช่องอื่นก็ทำแล้วล่ะมันมันเบสิกมากเลยครับอันเนี้ย นะทำแบบเนี้ย
ใช่ใช่
ถ้าเกิดแบบอยากประหยัดก็ทำแค่โต๊ะไม้อย่างเงี้ยแหละครับไม่ต้องไปทำอะไรหรูหราแล้วก็พอมีเงินก็ค่อยพัฒนาเรื่อยๆ
นะเผื่อเขาไม่รู้
นะครับ
ถ้าเก็บตังค์ซื้อแบบซื้อโต๊ะทองนี้ได้ก็ก็ดีเลยครับผม
เราเล่นจนซื้อตัวทองนี่มันกี่วันวะสบายเราซื้อได้ตัวหนึ่งอะ
โอ้อาทิตย์กว่าผมอาทิตย์กว่าอืม
โคตรนานตอนนี้ที่หาเงินง่ายมาก
ถ้าเล่นใหม่ๆนี่ตังค์มันน้อยมากนะฮะจานละยี่สิบบาทอะไรเงี้ย
เออแล้วแบบเราเราต้องวิ่งเองอะแล้วมันเหนื่อยมากอะ
ใช่ครับผม
โอเคต่อไปอันนี้นะเป็นชั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปให้นะครับว่าชั้นไหนมันใช้เวลาประมาณไหนนะถ้ามีเราถ้าเรามีชั้นประมาณนี้มันจะเร็วๆประมาณไหนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอแป๊บนึงเดี๋ยวอ่ะรูปขึ้นมาอ่ะมาแล้วนะครับนี่นะครับ
แล้วเราต่อนะ อืม
ชั้นแรก ชั้นแรกเนี่ย จะใช้เวลาแปดถึงสิบแปดวินะครับคนจะมาร้านเรา เห็นไหมครับ ยิ่งเยอะยิ่งดีครับบางคนบอกพี่ครับผมไม่ได้ใช้ทุกชั้นนี่ผมจะซื้อทำไมครับก็นี่เลยซื้อตามนี้เลยครับ ชั้นสองก็จะเพิ่มคนจะมาทุกๆหกถึงสิบสี่นาทีจะมาเร็วขึ้นครับห้าสิบเอ็ด สี่จุดห้าสิบเห็นไหมครับมาเร็วขึ้นจริงๆนะครับชั้นถ้าเกิดมีเก้าชั้นเนี่ย หนึ่งจุดห้า ถึง สามจุดเจ็ดห้า วินาทีต่อคนไม่ต่อคนต่อครั้งคุ้มมาก แต่อันนี้คือยังไม่ได้อัปเดตชั้นที่สิบนะชั้นที่สิบอาจจะประมาณ หนึ่งจุดสองห้า
นี่นี่ถาม
ถึงสามอืม
ถามถามคุณแซมก็ได้เนี่ยนะคุณแซม
ชื่อสีเขาชื่อสีฮัลโหล
เออ อะไรออะไรอขอโทษครับ
สีไม่งอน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 ดูคลิปอยู่ใช่ไหมรู้เลยดูคลิปอยู่ไม่งอนไม่งอนไม่งอน
คุณซีเนี่ย เออขอโทษนะครับคุณซีเอ้ยถามซีได้เนี่ยสิบชั้นที่สิบกี่บาทอะลองถามเขาไหม
เออเออถามดิถามดิ
ชั้นที่สิบ
เออถามพิมพ์เลยพิมพ์เลยพิมพ์เลย
กี่บาทเหรอ ครับมันหายไปไหนวะ
บัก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 
ยี่สิบโอ้
โอ้โห
ยี่สิบห้าล้าน
ยี่สิบห้าล้านเลยเหรอ
โอ้โห จุกอยู่นะครับ
โอ้โคตรแพงเลยโอ้โหเดี๋ยวกูไปฟาร์มก่อนนะไปแล้วครับทุกคนไปละ แป๊บหนึ่งครับผมเสริมให้นี่นะครับชั้นที่สิบนะครับคนจะเข้าประมาณ หนึ่งถึงสาม วินะที่ผมพูดไปเมื่อกี้พูดผิด นะครับนี่เลยประมาณนี้ นะฮะโอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับคอนเทนต์นี้น่าจะอยู่อีกยาวนะฮะ
จะพบเจอพวกผมก็ทักทายกันได้ครับผม
อืม เออมาได้ตามมาได้ครับตามมาได้เนี่ย
แต่ แต่ถ้าไม่ตอบก็นั่นแหละครับ เอ เอฟ เค อยู่ครับผม
เออ เอ เอฟ เค ใช่ <laughs> โอเคครับผมไปละบ๊ายบาย
บายครับผม
Stand by you. Stand by you. Stand by you. Stand by you.